จริงๆ สูจองเมรุไว้เลย จะเผาวัดเขาหลมหรือว่าวัดเขาอ้อม วัดเขาปูน จองเมรุวัดบ้านนาก็ได้ นี่สูจะฟันเรา แน่เด็ดขาด ไม่ท้าพันนั้น ฟันเลย กูยืนให้ฟัน ฟันเร็วนะ ยังไม่ฟันกูตบ หนึ่ง สอง สาม ฟันเร็วนะ ยังไม่ฟันนะ ยืนให้ฟันแล้วฟันนะ ยัง ฟันเร็วนะ ฟัน ปล่อยเถอะพันโทเคน ปล่อยเถอะตา แม่เอ้ย เรื่องเมียเท่านี้ต้องฆ่าต้องแกล้งกันเที่ยวหรือ กูโล่งใจเลยดอก ใจมันฆ่ากันเปล่า ฆ่ากันก็แล้ว ปล่อยเถอะพันโทเคน ปะโถ ไม่หาญกูว่าแล้ว นี่สูรู้ไหม นี่ระดับพันโท และสูคนพลอยบ้านนั่นมาเล่นกับเรา สูรู้มั้ง นี่รู้จักไหม คำว่าพันโท สูรู้จักไหม พันกระดอกูนี่ อ้าว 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 โน่นแล้วมาเปรตพันนี้หลายแก้ว ว่าพันไหนก็ ว่ารู้จักไหมนี่พันโท ไอ้สัตว์นั้นว่าพันกระดอ พันดอ อยู่กันสามคนไม่น่าถึงพันดอมั้ง มาแรงแล้ว อย่ายั่วกูนะ เปรต กูตั้งแต่รับราชการมาไม่เคยมีใครอุบาทว์กับกูพันนี้ที ไปให้มันขอโทษกู เดี๋ยวกูให้มันกราบขอโทษ ถ้าไม่กราบขอโทษสูแล้วกูตีดับ เอา กูอโหสิ ถ้ามากราบขอโทษกูว่าพันนั้นเด้อ ไอ้เคลิม ฮะ ยังไงนะ อย่ามากวนประสาทกูวันนี้ ไม่ใช่กวนประสาท อย่างไรสูไปพูดกับพันโทเคนว่าพันดอ แหม ไม่นานนี่เขาระดับข้าราชการมา กราบขอโทษพันโทเคน ไปยืนตรงนู้น กราบตรงนี้สามครั้ง ถ้าไม่กราบแล้วกูตีดับ เร็ว เอาได้ อย่าช้า เอาตะ เอาตะ ถ้ามึงกราบขอโทษแล้วกูอโหสิให้ทั้งหมด ที่พูดกับเราพันดอหมดเดียวใจ แล้วกูอโหสิ กูไม่ถือสา นี่ให้เรากราบขอโทษตรงนี้สามครั้ง กราบพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ สามครั้งเลย กราบขอโทษตรงนี้สามครั้ง นี่มากราบดอกูนี่มา นานทีนี่นัดว่ากระเดิมก็ไปเร็วๆ อย่างไรล่ะ ให้กูกราบดอมันเลยนะ โอ้ จัดสูจริงไอ้เคลิมนี่ กูตีตายวันไหน เลยอย่าโจด แต่ไม่ร่างเลยสัตว์นี้ไปเมืองกรุง ผลักให้รถชน ตายก็กูเละ ไม่รู้ใครจะตายก่อนใครแหละ มึงหยุด ไม่ต้องมายั่วกู แล้วเกณฑ์นายคอยประจำรีบนำพา ไปยังเขตพระราชาวันใหม่ แล้วหานายพากายคลีคลาไขไปยังเขตราชเทพนิมิตพระบุรี นี่นายทอง ตอนนี้มาถึงหน้าเมืองหลวงเทพนิมิตแล้วเว้ย ต้องขึ้นไปเพชรทูลพระแม่เจ้า บอกว่ามึงกับกูนั่นแหละ ไปเอาแก้วสามสีมาโดยตนเองจากดงมหาไพร <laughs> กูต้องการเป็นคู่ครองเจ้าฟ้าหญิงนิจดา รับรองที่นี่ได้ผล ไปขโมยมาจากชาวไร่ชาวนานอนพักร้อนใต้ต้นไม้ เราไม่ต้องแหลง ไป บอกว่าเราไปนำพามาด้วยตนเอง รับรองที่นี่ได้ผล อ้าวนี่ ตอนนี้มาถึงหน้าเมืองหลวงเทพนิมิต เราต้องการนำพาบุญธรรมกับนายคลืม ไปเข้าเฝ้าขอความเป็นธรรม แต่ตอนที่ศาลซักโจทก์เขาไม่ให้พยานได้ยิน ให้สังคมกับนายแก้วรออยู่ที่หน้าเมืองกรุง ไอ้บุญธรรมนายคลืมตามเราเข้ามาเลย รอตรงนี้นะ กราบถวายบังคมพระเจ้าค่ะ ควรไม่ควรสุดแท้แต่ทรงโปรด ว่าไงนายยาว ตอนนี้นายฤทธิเดชยอดขุนบ้านเมืองลูกชายอุปราชเพ็งพิศได้เดินทางกลับมาแล้ว พร้อมด้วยแก้วสามสีพระเจ้าค่ะ อุ๊ย อย่างนั้นละถูกต้องพระเจ้าค่ะ ไปนำพาตัวขึ้นเข้าเฝ้าเดี๋ยวนี้ เอาเชิญเลยครับ เชิญครับ กราบถวายบังคมพระเจ้าค่ะ เกล้ากระหม่อมฤทธิเดช กราบถวายบังคม ผมอำมาตย์ทอง ได้แก้วสามสีมาจริงด้วยเด็จแม่ ถ้าฤทธิเดชเขาช่วยเหลือเด็จพ่อได้จริง ลูกต้องโปรดฤทธิเดชนะละ เป็นคู่ครองที่ถูกต้องค่ะ ฉันก็ต้องโปรดท่านอำมาตย์ทองนี่แหละค่ะ ไปนำพามาโดยตนเอง จากดงมหาไพรพระเจ้าค่ะ เอาลูกพ่อ เรียนจบแล้ววะลูก เรียนจบแล้วครับพ่อครับ อาจารย์ยอมรับว่าศิษย์ทุกรุ่นสู้ผมไม่ได้ หัวดีมันพ่อลูกเอ้ย ไป 3 ปี มึงพบเจอไอ้ศักดินาบ้างไหม ไม่เห็นพ่อ ดีแล้ว ดีแล้ว อ้าว กราบถวายบังคมครับ พระแม่เจ้าวรรณพร นายเคน แล้วนายช้อยล่ะ นายช้อยแยกทางกันครับ ตอนนี้ผมต้องการนำพาราษฎรมาขอความเป็นธรรมเรื่องแก้วสามสีครับ ไปเบิกตัวมาเดี๋ยวนี้ อ้าว เชิญเลย งอหนังถวายบังคม พระแม่เจ้าวรรณพร กราบถวายบังคมพระเจ้าค่ะพระแม่เจ้า นี่เป็นใครจากที่ไหนมา ฝ่าบาทมีชื่ออยู่แล้วว่าบุญธรรมครับ ลูกพ่อแสงแม่สร้อย จากหมู่บ้านเนินนางนอนครับ ชื่อว่านายบุญธรรม ถูกต้องครับ ต้องการมาขอความเป็นธรรม ขอความเป็นธรรมเรื่องอะไรนายบุญธรรม ขอความเป็นธรรม อ้าว นี่คือแก้วสามสีครับ ถูกต้อง นี่คือแก้วสามสี เกล้ากระหม่อมขออาจเอื้อมถามพระแม่เจ้าว่า แก้วสามสีนี่ใครเป็นคนนำพามาครับ คนที่นำพามาคือนายฤทธิเดชลูกชายของอุปราชเพ็งพิศ กับอำมาตย์ทองไปนำพามาจากดงหมาไพ ไม่เป็นความจริงพระเจ้าค่ะ คนที่ไปนำพามาคือเกล้ากระหม่อมพร้อมด้วยพี่เคลิม พี่แก้ว แล้วก็เกลอสังคมครับ พามานอนหลับพักผ่อนใต้ร่มไม้ ตื่นมาแก้วหายไป แสดงว่าต้องเป็นฝีมือของนายฤทธิเดชกับนายทอง ไม่มีผิดครับ อ้าว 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 ไม่จริงพระเจ้าค่ะ เกล้ากระหม่อมไปนำพามาด้วยตนเอง ไม่ได้ไปขโมยของใครมา เอ้า ทีนี้ยุ่งแล้วเว้ย ยุ่งแล้วเว้ย ไม่รู้ใครขอใครแล้วเนี่ย แล้วคนที่มากับนายบุญธรรม คนโน้นชื่อไง เข้ามารายงานตัวด้วย อ้าว นู่นพระแม่เจ้ามีรับสั่งถาม ข้าไปรายงานจ้ะ เข้าไปเลย แล้วกันว่ากูพูดไม่ถูก อ้าว การพูดกับพระแม่เจ้านั้นต้องพูดราชาศัพท์ นั่น ราชาศัพท์นี่สูพูดเป็นไหม อย่าว่าศัพท์กูไอ้โคกูนี่ เอาแล้ว ไม่ใช่ราชาศัพท์นะกินนั้นเสวย ไปเสด็จ ป่าพระโอษฐ์หมู่พระนา ศึกตาพระเนตรหูพระกรรณนั่นน่ะ ไอ้เขาเรียกราชาศัพท์ ราชาศัพท์ และถ้าเหมือนสมมุติว่าควันในปากนะ ควันในปากคนพันนี้ ที่เอาไว้เคี้ยวข้าว ราชาศัพท์นี่เขาว่าพันนี้ อ้าว ควันในปากนะเขาเรียกพระทนต์ พระไรก็พระทนต์ พระทนต์ก็เปรตแล้วก็กูไม่ยังจะสีเลยนะ ไหนว่าพระทนต์นะ ไอ้หนูมันราชาศัพท์ ก็กูไม่ได้ศัพท์เนี่ย กูล้มรถเครื่องแต่ซื่อนี่เลย ไม่ได้ศัพท์ เอาเข้าไปเลยหนูข้าไปรายงานนะ กูทำเป็นแล้วมาต้องเชื่อกูไหม เอา กราบถวายบังคมครับ เอา โชคดีจ้ะนี่ เราชื่อไง ใครนะครับ ถามว่าเราชื่อไง เราชื่อไง เอ้ย ผมไม่ได้ถามใครมานะว่าพระแม่เจ้าชื่อพันไหนอะ ถามว่าเราชื่อไง คือตัวของนายนี่ละ เอ็งชื่อไง โอ้ ผมนี่ชื่อนายเคลิบเคลิ้ม นามสกุลชอบคลำครับ ชื่อนายเคลิ้ม ชอบคลำครับ อยู่หมู่ที่เท่าไหร่นายเคลิ้ม 9 ครับ อยู่หมู่ 9 ใช่ไหม เก้าตัวผู้ห้าเมียสี่ แม่มทับตายสอง เหลือเจ็ด ที่ฉันพูดนี่หมายถึงหมู่บ้านครับ ผมก็ไม่ได้เลี้ยงหมูเถื่อนสักตัวนึงนี่ หมู่บ้านพืช โอ้ย นี่มันไปกันใหญ่แล้ว ไม่ทันใหญ่นี่ ข้ายกครอกก็นะ พอดีหัวอาหารแพงอ่ะ อ้าว นี่ที่ฉันถามนี่ ฉันถามถึงที่เกิด ที่เกิดนายเคลิ้มอยู่ที่ไหน ที่เกิดใช่ไหมครับ ที่นั่นละ อยู่ที่แม่ครับ อ้าว นานทีนี้ติดรางก๋วยเตี๋ยวซะแต่กูไม่ซื้อให้ยัด โน่ ก็ถามถึงที่เกิด ที่เกิดก็บอกว่าอยู่ที่แม่แล้วกัน พอดีเป็นที่น้ำเจิม พอขึ้นไปเหิมเหิมสองสามทีน้ำพอจับแช่จับแช่เม็ดกว่าไอ้ แต่ตีราคาขายได้ 450 สมัยนู้นเช็คมาตั้งปั๊มน้ำมันหมด นี่พูดคนละเรื่องกันแล้วครับ เรื่องใครก็เคยพูดกันเถอะครับ เอาเข้าไปเลยเว้ย อย่าไปถือมันนี่ คนบ้านนอกคอกนาหูป่าตาเถื่อนแม่ อย่าไปถือมันเถอะครับเอ้ย ไม่มีความรู้ แสดงว่าตกลงใครเป็นเจ้าของแก้วสามสี ไม่เป็นความจริงตามที่นายบุญธรรมก็มารายงาน แสดงว่ามันต้องการรายงานเอาความดีความชอบ และไปใส่ร้ายลูกของเกล้ากระหม่อมว่าไปขโมยจากมันมา นี่ข้าราชการจะไปทำอย่างนั้นได้ยังไง พระแม่เจ้าควรเอาความผิดให้มันติดคุกทั้งสองคน ยอมไม่ได้พระเจ้าค่ะ เอาละไปนายยาว ไปตามเจ้าหน้าที่มาจับกุมตัวนายบุญธรรมกับนายเคลิ้มเข้าคุมขังเดี๋ยวนี้ ทูลลาพระเจ้าค่ะ นั่นทีนี้มึงกับกูมีตังค์ใช้แล้ว อะไรนะ มีตังค์ใช้ ตังค์อะไรคุณ ตังค์กะริด ตังอะไรนะ ตังกะริด ตังกะริดนี่เป็นไง ก็ติดกันรางนั่นแหละ แล้ว โอ้ย ก็ไปตามเจ้าหน้าที่มาแล้วโน่ เอาตะสูเฉยๆ นะ กูพันโทก็ช่วยสูเอง เอาพันนี้เถอะครับพระแม่เจ้า ว่าไงนายเคน พระแม่เจ้าจะมีรับสั่งให้สองคนนี้ติดคุกกี่ปีผมไม่ว่า แต่อย่าเพิ่งพาไปตัดสินครับ ทำไม ผมต้องการไปสืบพยานอีกสองปาก ยังมีนายสังคมกับนายสีแก้วอีกครับ เอาละ ตามที่นายเคนขอร้อง แล้วสูเฉยๆ เราพันโทก็ช่วยเอง เดี๋ยวสูติดรางและสูบายใจ เราในฐานะพันโท ให้สูติดไปเลย จะกี่ปีกี่เดือนอยู่ในคุก ไม่ต้องกังวล ให้เราอยู่ข้างนอก ให้สูอยู่ข้างใน แล้วให้เราบายใจ นั่นกูพูดไม่แต่กูฟังไม่เห็นอยู่นะเนี่ย ให้กูอยู่ในมึงอยู่นอก แล้วให้กูบายใจ เอาตะ เดี๋ยวพอไปติดห้องขังแล้วกูมีอำนาจสั่งพัสดีเรือนจำ กูจะสั่งพัสดีเรือนจำให้สูทั้งสองคน นายบุญธรรมกับนายคลืม พันแน่ ขังรวม ฮะ พันไหนก็ขังรวม ไม่ต้องให้แยะว่าพันนั้นนะ แต่อย่าไปสืบแต่ 2 ปีนะ กูมารอไว้ไม่ได้ อย่าปล่อยให้นาน เอา เจ้าหน้าที่มาพร้อมแล้ว จับกุมตัว ทั้งสองคนเข้าคุมขังไป นายเคนเข้าไปสังเกตการณ์ในตำหนักด้วย เอา ผมจะขออธิษฐานแก้วศักดิ์สิทธิ์นี้ แก้วสามสี ถ้าสมมุติศักดิ์สิทธิ์จริงเหมือนที่เขาว่า ใครไปเอามาด้วยตนเองจากดงป่าไพรกี่คนผมไม่ว่า ขอให้องค์ราชาให้ แต่ถ้าใครไปลักเขามา ไปฉ้อโกงเขามา ขอให้องค์ราชาไม่ให้ อธิษฐานไว้เลย ไม่ใช่ผมไม่อยากให้องค์ราชาไม่ให้นะครับ แต่ผมต้องการให้ความเป็นธรรมคนดี ไปเข้าตำหนักองค์ราชา เดี๋ยวอุปราชขึ้นสภาบริหารงานแผ่นดินทูลลาพระเจ้าค่ะ พระแม่เจ้าคอยนำพาในตอนนี้ เมื่อได้แก้วสามสีเข้ายังที่ตำหนักใหญ่ ทั้งสามนายพากายติดตามไปเข้าตำหนักองค์ท้าวไทย ที่ทรงพระประชวรมหาปี ถวายบังคมเพคะ ทูลกระหม่อม พระนางเอ้ยช่วยเหลือด้วย นอนไม่ลุกมา5 ปีแล้วพระนางเอ้ยช่วยเหลือด้วย ตอนนี้ได้แก้วสามสีเข้ามาแล้ว วันนี้พระองค์นั่นละต้องหายจากอาการทรงพระประชวร อย่างแน่นอนเพคะ กราบถวายบังคมพระเด็จพ่อ ฤทธิเดชได้แก้วสามสีมาแล้ว นี่แหละถ้าพ่อหายได้จริง ลูกยอมโปรดฤทธิเดชเข้ามาเป็นคู่ครองด้วยเพคะ แม่เอ้ยค่ะ ทีนี้พระองค์ท่านต้องหายจากอาการทรงพระประชวรอย่างแน่นอน กราบถวายบังคมพระเจ้าค่ะ กราบถวายบังคม ผมอำมาตย์ทองฤทธิเดช ช่วยเหลือด้วยฤทธิเดช หายได้ครั้งนี้ให้เอ็งแต่งงานลูกหญิงนิจดา อ้าว ถวายบังคมครับ ผมอำมาตย์เทน มาสังเกตการณ์ในตำหนักครับ นายทอง ไปตักน้ำใส่หม้อมาเร็ว ครับ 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 ไปตักน้ำใส่หม้อมาแล้ว ทำพรือก็ทำทีนี้ ตัดสินใจฤทธิเดชชัย เอ้ย นั่นแหละในตอนนี้ ตัดสินใจฤทธิเดชชัยนั่นแหละในตอนนี้ ค่อยจับแก้วสามสี เพื่อต้องการจะเป็นใหญ่ ใส่หม้อน้ำตอนนั้นอย่างมั่นใจและรดร่างองค์ท้าวไทย เพื่อต้องการเป็นใหญ่ในบัลลังก์ เดชะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์แก้วสามสีที่กว่ามันดีจริง ขอให้องค์ราชาหายจากอาการทรงพระประชวรด้วยเถอะนี่ หายไหมครับ โอ้ย ยังลุกไม่ได้ ฤทธิเดชเอ้ย ยังลุกไม่ได้ เอาเฮ้ย ลองใหม่อีกครั้งนะ ว่าไง ยังลุกไม่ได้ ฤทธิเดช นานกูว่าแล้ว ไปลักขโมยเข้ามา ไม่ให้เลย ให้เจ้าฟ้าหญิงเก็บแก้วสามสีไว้ เกล้ากระหม่อมทูลลาไปถามอาจารย์พราหมณ์ว่ามันขัดข้องตรงไหน ทูลลาครับ ทูลลาครับ ให้พระแม่เจ้ามีสารปล่อยตัวนักโทษบุญธรรม ถ้ามันทำหายได้ให้หมดจากโทษ เอาแล้วนายเคน เอาสารปล่อยตัวนักโทษครับ รับรองได้ผล ลูกเอาแก้วสามสีเก็บไว้ในตำหนักเสด็จแม่ เอาเลย ยังหายไม่ได้ ช่วยเหลือด้วย แล้วเคนนายก็ออกมาเวลานี้ เอาเนี่ยอำมาตย์เคนครับ ข้างในเกิดอะไรขึ้นครับ นี่ทีนี้เรื่องยุ่งใหญ่เลยเว้ย ทำไมครับ ตอนนี้เกลอสูนะถูกติดห้องขัง รู้ไหม อ้าว แล้วมันไปคดีอะไรมันเล่า โอ้ กูว่าตรงที่เคลิมจะไปป่วนก่อกวนแล้ว ไม่ใช่ ผลสุดท้ายมันเข้าไปขอความเป็นธรรม แต่นี่ ไอ้ฤทธิเดชกับนายโทมันเอาแก้วสามสีไปเลย เอาไปถึงไอ้บุญธรรมเห็นก็โจทย์เลย ไว้ฤทธิเดชนี่เอาลักแก้วมาแน่ ทีหลังพ่อมันเข้าด้วย อุปราชเพ่งพิศ ให้พระแม่เจ้าสั่งจำคุกนาน ไอ้บุญธรรมกับไอ้เคลิม ก็เป็นอย่างนั้นถูกต้อง ทีหลังกูอธิษฐานกับแก้วสามสี กูว่าถ้าศักดิ์สิทธิ์จริง ให้องค์ราชานั้นแหละไม่หาย ถ้าเกิดไปลักเล็กขโมยน้อยไปเอาเข้ามา แต่ถ้าเกิดไปเอามาด้วยตนเองกี่คนไม่ว่า ขอให้หาย ผลสุดท้ายเข้าไปรถองค์ราชาไม่หาย โอ้ อย่างนั้นถูกต้อง นี่มีสารจากพระแม่เจ้าปล่อยตัวนักโทษ ไอ้บุญธรรมกับไอ้เคลิม ถ้ามันทำไม่หายได้ทีนี้แหละมึงเอ้ย ได้แต่งงานเจ้าฟ้าหญิงนิชดา และหมดจากโทษ อ้าว ถ้าอย่างนั้น พี่แก้วตัดสินใจ คุณช่วยปิดเป็นความลับไปผมด้วย และสูจะทำพันไหน พี่แก้วนึกถึงแก้วสามสี ผมจะต้องกลับร่างกายเป็นเกลอบุญธรรม คุณนี่กลับร่างกายเป็นพี่เคลิม คุณทำได้ไหม แหม ไอ้เคลิมไม่ต้องวาดได้เปลืองน้ำหมึก ทำไม เอามือลากกลางดินครั้งเดียวก็เป็นเคลิมแล้วล่ะ